รัก
นี่ได้งานตอนเย็นตอน 2 ทุ่มกี้หางานให้
วันนี้ใช่ไหมไปร้องเพลงเหรอ
ไม่
ไปร้องเพลงเหรอ
อย่าร้องไห้ไปขายของ
ขายของค่ะ
อ้าว
ให้ช่วยขายของแล้วก็ประสานไปยังน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะให้ทีมงานประสานไปเพราะอยู่ในกันในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละพอเห็นว่าพี่เขาเนี่ยร้องเพลงหมอลำได้ก็เลยว่าอ่ะถ้ามีการช่วยเหลือกันได้ก็นะคะก็อยู่ในวงการเดียวกัน แต่อันดับแรกเลยกี้ก็เลยบอกว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่แค่รูปแต่เป็นผู้หญิงที่ยืนได้ด้วยขาตัวเองต้องทำงาน อะไรที่มันทำได้ต้องทำอย่าไปขอเขากิน
อืมเอ๊ะน้องเป็นนักร้องเหรอ
ค่ะ
ร้องเพลงอะไรตอนนั้น
ร้องเพลงสาวเลยยังรอค่ะ
สาวเลยยังรอลมพัดตึงๆนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วเวอร์น้องเป็นอย่างนี้ป่ะ
เบอร์หนูเป็นเบอร์ original ค่ะเป็นไม่ตึ้งๆนะคะ
คนแรกไหมที่ร้องอ่ะ
เป็น
จะว่างั้นก็ได้
คนที่สองค่ะก็จะเป็นคนที่สองค่ะ
อืม
น้ำใจงาม แม่ปุกกี้ ประสานบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ช่วยเหลืออดีตนักร้องหมอลำชื่อดัง ถูกหลอกสูญเงินนับล้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ คลิปข้างต้นที่เปิดให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ขอขอบคุณทางรายการโหนกระแสนะครับ ซึ่ง ผมได้มีโอกาสได้ไปเมืองย้อนหลังนะครับ ในอิริยาบถที่พี่หนุ่ม ได้เชิญนะครับ อดีต นักร้องหมอลำชื่อดังเจ้าของบทเพลง สาวเลยยังคอยนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่น เพลงช้านะครับบ่แม่นเป็นเวอร์ชั่นเพลงเร็ว ซึ่งพี่คนนี้นะครับที่เพิ่นเป็นนักร้องหมอลำในอดีตนะครับ เพิ่นก็มีชื่อมีเสียงพอสมควร มื้อนี้เพิ่นก็มานั่งโต๊ะในรายการโหนกระแสมาพร้อมน้องสาว และก็อีกฝากฝั่งหนึ่งก็มีพี่ทนายรณรงค์และก็ แม่ปุกกี้นะครับ แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับที่เพิ่นได้เฮ็ด เกี่ยวกับจิตอาสาช่วยเหลือคนอีกหนุ่มหนึ่งของเพิ่นนะครับ ซึ่ง ได้มีการเว้าจา นะครับ ถึงเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของ พี่สาวนักร้องท่านนี้นะครับ ซึ่งเพิ่นก็เล่าถึงสาเหตุนะครับ ว่าได้ไป คบกันกับ นะครับน้องอดีตดาราหญิงท่านหนึ่งนะครับ ซึ่ง ได้มีการคบหากันเป็นเวลา3 ปีกว่าๆครับ นะครับฝ่ายชายก็ทักยืมเงิน นะครับขอความช่วยเหลือ มาโดยตลอด นะครับ ซึ่งนะครับด้วยความฮักล่ะครับ FC ครับ พี่เพิ่น ก็มีความปรารถนาดีบ่อยากให้คนฮักของตัวเองลำบากหรือคนฮักของตัวเองอาจจะประสบปัญหา อีหยังสักอย่างหนึ่งก็เลยให้การช่วยเหลือ มาโดยตลอด นะครับแม้กระทั่งยืม500 300พี่เล่าก็ซอยเหลือมาตลอดนะครับจนวันหนึ่งนะครับได้มีการทวงถาม เงินที่ยืมไปนะครับพอทวงไป ดูๆ กลับถูกผู้ชายคนนั้นไล่ให้ไปตาย นะครับ ผลกระทบมันก็กลับมาหาพี่เล่าครับเพราะว่าเงินที่เราเก็บกำมานะครับตลอดระยะเวลาที่เหตุการณ์เหตุงาน นะครับแล้วก็ในการที่เพิ่นจะเอาไปลงทุนต่อยอดธุรกิจอิหยังก็ตามแต่ มันก็เกิดช็อตขึ้นมาแหละครับแถม เราต้องไปหยิบยืม เงินคนรอบข้างแม้กระทั่งเงินนอกระบบนะครับซึ่งเราต้องจ่ายดอกเป็นเงาตามตัว เบิดทางอีหลีครับ สำหรับ พี่นักร้องท่านนี้ นะครับ ซึ่ง ผลสุดท้ายแล้ว นะครับหลังจากได้มีการพูดคุยกันเป็นอย่างดีอาจจะมีการช่วยเหลือ หรือมีเงินคืนบ้างนู่นนี่นั่น แต่พ่อจะให้เว้าในรายการ กับติดต่อทั้งดาราหญิงซึ่งเป็นพี่สาวของหนุ่มคนนั้นก็ติดต่อไม่ได้หรือแม้กระทั่งตัวหนุ่มคนนั้นก็ติดต่อไม่ได้นั่นก็เป็นเหตุให้เกิดความอลเวงในรายการแหละครับว่ารับปากตอนก่อนจะเข้ารายการเป็นอย่างดิบดีแต่พ่อจะออกมาแจงออกมาเว้านะครับกลับเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็สร้างความเจ็บปวด ให้แก่พี่เล่าล่ะครับได้เล่าในสิ่งที่เล่ามุ่งหวังนะครับแต่กลับมาเจอแบบนี้นะครับส่วนเรื่องเพิ่นจะมีความสัมพันธ์อิหยังกันลึกๆนั่นละไว้นะครับ FC กลับไปฟังเอาเอง แต่ว่าช้อยสำคัญก่อนที่จะจบรายการครับทางแม่ปุกกี้เพิ่นก็ได้มีการ พูดถึงการช่วยเหลือนะครับโดยจะเอาพี่เล่านะครับ ไปขายของออนไลน์ซอยอย่างเดียวหูครับแม่ปุกกี้เพิ่นก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ตัวยงคนหนึ่งคือกันมีชื่อมีเสียงอยู่ในแวดวงกลุ่มอินฟูกลุ่มแม่ค้าออนไลน์นะครับพร้อมทั้ง แม่ปุกกี้เพิ่นได้มีการระบุถึงนะครับว่าได้มีการประสานไปยังบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในการที่ จะ ให้ พี่นักร้องท่านนี้ มาร้องเพลงหรือมาของาน หรือมาร่วมงานกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ส่วนเพิ่นสิมาในฐานะแบบไหนเป็นรับเชิญ EP ไหน อย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ เฮาก็ต้อง ติดตามตอนต่อไปนะครับซึ่งมันแสดงออกถึงน้ำใจอันดีงามของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับที่จะได้ช่วยเหลือ พี่พ้องน้องเพื่อนในวงการเวลาเจอปัญหานี่เวลาประสบปัญหาหาทางออกไม่ได้ เราบ่มีบ้านฮอดอยู่เลยครับ FC เงินติดโตก็บ่มีต้องไปขอเขาคนนั้นกินต้องไปอาศัยเฮือนคนนั้นอยู่นะครับบางมือ นะครับก่อนหน้านั้นก่อนที่รถจะมีโดนยึดเพิ่นก็นอนในรถมาโดยตลอดบ่มีบ้านอยู่ครับจนรถ ถูกยึดไปแล้วเพิ่นก็ต้องไปอาศัยบ้านพี่ชายอาศัยบ้านคนนั้นอาศัยบ้านคนนี้เร่ร่อนไปเรื่อยแล้วซะนะครับซึ่งตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในความดูแลให้การช่วยเหลือจากแม่ปุกกี้นะครับและก็พี่ทนายรณรงค์ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับแม่ปุกกี้ก็ได้มีการประสานบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าจะ พอมีช่องทางในการช่วยเหลือให้ พี่เราได้มาฮ้องเพลงมาโชว์ความสามารถบ่เพราะว่าสิ่งที่เพิ่นฮ้องในรายการก็ถือว่าน้ำซุ่มน้ำเสียงเพิ่นบ่ธรรมดาครับ เพิ่นก็เป็นหมอลำนั่นล่ะครับ FC ครับในอดีตอาจจะมีชื่อมีเสียง ประมาณนึงนะครับในบทเพลงสาวเลยยังรอนะครับซึ่งเป็นบทเพลงก่อนที่จะไปเป็นเวอร์ชันตึงตึงตึงนั่นแหละครับ แต่ว่าเวอร์ชันของพี่เรามันเป็นเวอร์ชันเพลงช้านะครับซึ่งงานนี้ต้องรอดูความคืบหน้าอีกต่อไปว่าบอสบิ๊ก จะเอามารับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิกหรือไม่ หรือจะเป็นแบบไหนอันนี้ต้องมารอลุ้นต่อไปว่าความช่วยเหลือจากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเฮานี่พ่อที่ซอยเอื่อยแล้วได้บ่พ่อที่ ชุดกันนะครับแล้วก็ แสดงออก ความมีน้ำใจของคนในวงการเดียวกันนะครับจากการประสานงานของแม่ปุกกี้ซึ่งผมได้เห็นได้ชมในรายการผมก็อยากนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังถึงความน่ารักบ่ว่าจะเป็นของแม่ปุกกี้บ่ว่าจะเป็นของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่พร้อมจะอ้าแขนช่วยเหลือ พี่น้องในวงการเดียวกันกลุ่มเดียวกันนั่นก็คือวง แวดวงหมอลำบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ FC ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสาร เรื่องเล่าวดีๆแบบนี้ให้ FC ได้รับชมรับฟังกันประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ